คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ Blox Fruits นะครับผมในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนนั้นไปซื้อฮาคินะครับผมแล้วก็ฟาร์มต่อจากครั้งที่แล้วนะครับก็เนื่องจากว่าในวิดีโอที่แล้วนะครับเราอยู่ในเกาะของมารินฟอร์ดนะครับทำให้ผมนั้นต้องใช้เวลาเดินทางอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปนู่นนะผมเกาะน้ำแข็งนะครับซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางสักแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้เราอยู่มารินฟอร์ดนะครับก็คือครั้งที่แล้วในวิดีโอที่แล้วเรามาตีหนวดขาวใช่ไหมเออก็เลยแบบต้องใช้เวลาในการเดินทางจากตรงนี้ไปถึงเกาะน้ำแข็งนิดหน่อยนะครับตอนนี้ผลปีศาจผมก็อยู่ที่ สามสิบแปด mastery เหมือนเดิมนะครับผมยังไม่ได้เล่นต่อนะครับเพราะว่าผมกะว่าผมจะมาเล่นเฉพาะตอนที่ผมอัดคลิปอย่างเดียวนะครับจะได้รู้ว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่ในการเอาฟาร์มนะครับต้องใช้เวลากี่คลิปนะครับในการฟาร์มถึงเวลตันนะครับแล้วก็จะใช้คูณสองเท่าที่ใช้ได้นะครับตอนนี้ผมไม่ได้ไปดูโค้ดเลยนะครับว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับก็ในวิดีโอที่แล้วมันมีโค้ดเท่าไหร่นะมีแค่สี่สิบนาทีใช่ไหมเออก็วิธีการซื้อฮาคินะครับเราก็ต้องมาที่เกาะน้ำแข็งเกาะนี้เลยเห็นปะก็คือเรามาจากเกาะนู้นนะครับเราก็นั่งเรือมาปุ๊บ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 จนถึงนี่เลยเราก็จะมาซื้อฮาคินะครับฮาคิที่ผมจะซื้อผมมีเงินอยู่แค่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันนะครับเราจะต้องซื้อฮาคิเกาะก่อนนะครับผมแล้วก็พวกฮาคิสังเกตเนี่ยเราต้องเวลเยอะๆก่อนนะครับผมแล้วเราก็ต้องไปซื้อที่นู่นเลยเกาะบนฟ้านู่นนะครับต้องขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผมเก็บเงินเก็บเงินก่อนนะเก็บเงิน newbie นะครับเป็น newbie ก็จะต้องลำบากแบบนี้แหละนี่มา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  ฟืบเราก็จะมาเจอตรงนี้ครับผมอ่าเราก็กดคุยกันเลยนี่ครับเราจะต้องเอาฮาคิก่อนนี่ฮาคิป้าบเรียบร้อยครับเราเลินฮาคิแล้วนะครับอันนี้คือฮาคิ อันนี้คืออ่าเขาเรียกอะไรวะมันเป็นเขาเรียกอะไรอะเดินชมจันทร์เอออันนี้คือเดินชมจันทร์นะครับอันแรกคือเดินชมจันทร์ในราคา หนึ่งหมื่น อันนี้ฮาคินะครับผมฮาคิเกาะในราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับกด J เพื่อเปิดฮาคิแล้วก็ Flash Step อันนี้ใช้ หนึ่งแสน นะครับก็ไอ้หนึ่งแสนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยซื้อเดี๋ยวเราต้องสิ่งที่เราจะต้องทำต่อก็คืออะไรเราต้องทำกันยังไงก็ได้นะครับให้เงินเรานั้นได้ ห้าหมื่น นะครับเราก็จะไปที่เกาะมารินฟอร์ดเหมือนเดิมนะคราวนี้เราไปเกาะมารินฟอร์ดเราก็จะซื้อผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับผมจะไม่ใช้ Fighting Style นะครับตอนนี้ตอนนี้เราต้องเอ่อเขาเรียกว่าเลิกสนใจ Fighting Style ไปก่อนเราไปทำอย่างอื่นกันก่อนก็ของแต่งชิ้นแรกที่เราจะเอานะครับก็คือผ้าคลุมผ้าคลุมราคา ห้าหมื่น นะครับผ้าคลุมนั้นอยู่ที่เกาะมารินฟอร์ดนะครับตอนนี้เรามีเดินชมจันทร์แล้วนะทำให้เราสามารถปีนขึ้นไปข้างบนได้นะครับเพื่อที่จะไปเอาผ้าคลุมนะครับในราคา ห้าหมื่น อ่ะเกาะต่อไปก็คือเกาะนี้นะครับที่เราต้องฟาร์มนะมาแล้วเชื่อโอเค เราจะต้องอ่าแป๊บนึงนะตอนนี้ผมมี energy น้อยมากนะครับเราต้องค่อยๆค่อยๆฟาร์มนะครับ โอเคนี่เลยอันนี้ โอเคเราก็ปล่อยพลังเลยครับ เราต้องระวังนะไม่ให้มันตีเรานะเพราะว่ามันตีแรงทีหนึ่งนี่โคตรแรงนะครับ โอ้โหมันค่อนข้างกระเด็นไกลมากเลยนะเนี่ยลดการกระเด็นได้ไหม ตอนนี้เราโจมตีทีสองร้อยเจ็ดสิบนะครับบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะแล้วก็อัพแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอ้ยตอนนี้เราได้ candy แบบรัวๆเลย อ่า น่าจะรับประมาณสักสอง quest นะครับ ถามว่า skill มันแรงขนาดไหนนะครับมันแรงมากเลยนะ skill มันแรงมากนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันกระเด็นไกลแค่นั้นเองฟาร์มยากฟาร์มลำบากฟาร์มลำบากมากๆซึ่งตอนนี้เราไม่มีฮาคิสังเกตเราก็มองไม่ได้นะครับเออเราลืมใส่ฮาคิเกาะด้วยนะครับจริงๆฮาคิเกาะในวิธีการฟาร์มมันเนี่ยคือเราจำเป็นที่จะต้องใช้หมัดเนี่ยต่อยไปเรื่อยๆนะ ซึ่งหมัดต่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ฮาคิเกาะมันขึ้นเร็วนะครับแต่เพียงแค่ว่าผมไม่อยากจะใช้ melee style สักเท่าไหร่ อ่าโอเค ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้ละเดี๋ยวเราจะไปเอาเงินตรงเกาะบาร์กี้นะครับ สองพัน นะครับแล้วเราจะไปซื้อผ้าคลุมนะจ๊ะก็แนะนำนะครับวิธีการฟาร์มเงินเนี่ยฟาร์มที่เกาะบาร์กี้ไปก่อนนะเดี๋ยวจะสอนวิธีการฟาร์มเงินนะฟาร์มเงินง่ายๆนะครับสำหรับ newbie นะฮะในคลิปนี้อาจจะเวลอาจจะไม่ไกลมากนะครับแต่ newbie อะไรเงี้ยอาจจะต้องมาแบบสอนเก็บเงินนะฮะเราก็ต้องเก็บเงินเก็บเงินนี่ฟึบนี่ตรงนี้หนึ่งมาตรงนี้อีกยังไม่หมดตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ครับทุกคน เดี๋ยวตรงนี้วะ แต่นี้มันเก็บไปแล้ว เราไม่ได้จะบวกกับเขานะครับเดี๋ยวเขาก็พิมพ์มาว่าเรานะครับจริงๆตรงนี้มีเงินอยู่ สองพัน นะตรงนี้นะครับ แนะนำให้ฟาร์มตรงนี้นะมันจะเกิดไม่นานนะไม่นานเกิดทีนึงแนะนำว่าฟาร์มเงินไว้แต่ว่าคนนี้มายืนฟาร์มแล้วนะทำให้เราแบบ เก็บไม่ได้นะครับผมโอเคเราจะ reset ตัวละครนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะนู้นนะครับ โอเคเรามาแล้วเราปล่อยเขาไปคนนี้ก็อันนี้มันเปลี่ยนใหม่นะวิธีการซื้อผ้าคลุมเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่นะครับเอ้ยเดี๋ยวเขาเขาคงไม่มาสู้กับผมใช่ไหมนี่นะครับ ต้องขึ้นไปข้างบนนี้นะครับผมฟึบหนึ่งที ฟึบหนึ่งที นะฮะ หนึ่งทีโอเคเราจะขึ้นข้างบน สามสองหนึ่งฮึบ เอ้าไม่ใช่ตรงนี้เหรอขึ้นบ้านนี้ก่อนนะครับเราก็ต้อง มา <laughs> Energy น้อยมันก็จะแบบนี้นะครับผมจำได้ว่ามันอยู่ ตรงนี้ปะหรือว่าหนึ่งนะผมผมก็ลืมนะครับผมทุกคนเอ ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้เลยครับ แปลว่าน่าจะเป็นทางนู้นอันนู้นแน่ๆเลยเพราะอันนี้มันมีขั้นให้ขึ้นเยอะมากน่าจะใช่น่าจะใช่จริงๆเดี๋ยวตรงนี้มีเงินด้วยนะครับเก็บเงินด้วยครับเป็น newbie นี้ต้องเก็บเงินด้วยบอกเลยว่า ไอ ดี หลักผมมีเป็นร้อยล้านนะครับแต่ว่า ไอ ดี นี้แม่งมีเงินอยู่ไม่ถึงแสนเราต้องรอขึ้นทางขึ้น นี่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 ขึ้นตรงนี้ ชึบ ชึบชึบโอ้ ชึบโอเคทุกคนมาแล้ว นี่เลยมาซื้อตรงนี้เลยทุกคน เฮ้ซื้อไป เรียบร้อยครับอันนี้นะครับดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะบอกเลยว่าดีมากๆเราจะต้องใช้อันนี้นะครับผมไปสักพักหนึ่งนะฮะ ไปแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขอดูครับเพราะเราจำเป็นต้องซื้อปืนด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าเจ็บตัวนะฮะหาดูครับนี่ครับ advance แบบ advance weapon สามหมื่นนะครับผมเราจะต้องซื้ออันนี้นะครับผม flintlock ราคา หกหมื่นห้าพัน นะครับผม หกหมื่นห้าพัน โอเค หกหมื่นห้าพัน เราต้องไปฟาร์มคือ flintlock เนี่ยมันมันค่อนข้างดีนะฮะมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปนู่นก่อนไปเกาะกลางนะครับเราสามารถซื้อของตรงเกาะกลางก่อนนะครับมันจะมีจุดปืนนะครับมีปืน advance ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีปืนแบบปกติซึ่งมันจะอยู่ตรงกลางตรงกลางเนี่ยแนะนำให้ซื้อนะครับแนะนำให้ซื้อเป็น flintlock ไว้เพราะว่าไอ้ flintlock เนี่ยเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราจะยิงหนึ่งตัวสองตัวสามตัวแล้วก็มารวมตรงกลางแล้วก็ปล่อยพลังทีเดียวก็ได้นะครับหรือว่ายิงเรียกอะไรเงี้ยคือสำหรับคนที่ฟาร์มคนเดียวนะครับผมแนะนำนะครับมันดีมากๆโอ้โห shit นี่อะไรนะ อันนี้ของ พี วี พี กันอยู่เหรอ นี่พอเรามาถึงปุ๊บนี่เราก็เก็บตังค์ก่อนเลย เก็บตังค์ภายในเกาะเนี่ยแหละตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยนะครับผมเพิ่มมาหนึ่งร้อยนะครับมีเลือดหนึ่งร้อยนี่หนึ่งร้อยถึงตอนนี้มีผลอะไรขายเรามาดูสิถึงผมดูผลไปผมก็ซื้อไม่ได้หรอกครับมี bomb มี spike มี flame นะครับผมแต่เราจะใช้ผลมังกรนะผลไฟเนี่ยดีอยู่แต่ว่าเราจะใช้ผลมังกรสิ่งที่เราซื้อนะครับผมมันมีปืนอยู่นะฮะ นี่อันนี้น่าจะอันนี้ปะ นี่ นะครับเราซื้อ flintlock นะครับในราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับผมโอเคเอานี้เรือใครไม่รู้เราขโมยเลยแล้วกันครับคูกายส์ เขาจะฆ่าผมแน่เลยไม่นะได้โปรดเขาอย่าฆ่าผมนะเขาเป็นใครก็ไม่รู้ครับ ไม่ ผมกำลังจะโดนไล่ล่าทุกคน ทุกคน ผมกำลังตายเขามี Dragon Crown ด้วยนะครับโอ้ผมตายแน่ๆทุกคนผมต้องรีบไป set spawn ก่อนผมจะโดนบูลลี่แล้ว ผมจะโดนบูลลี่ หนึ่งนะครับผมเซตก่อนเลยเฮ้ย อะไรอะ เขาคงไม่บวกกับผมหรอกโอเคช่างเขาฟาร์มครับผมฟาร์มไป เราจะต้องเอ่อ นี่ปล่อยมัน เฮ้ยอะไรเดี๋ยวคุณเป็นใครทำไมคุณน่ากลัวแท้ เฮ้ยเขาช่วยผมฟาร์มเหรอ เขาช่วยผมฟาร์มหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้ครับไม่รู้ครับไอตัวนั้นไปไหนวะนี่ไง ไม่เออนี่เขาเป็นใครผมไม่รู้ชื่ออะไรผมยังไม่รู้เลยตอนนี้ นี่ โอเคอย่างแรกเลยนะครับเราต้องเก็บไปได้สองร้อย candy เลยเฮ้ยโอ้โหเขาช่วยผมฟาร์ม เราต้อง ally เขาไหมไม่ต้องหรอกเนาะแต่ถ้าเกิดเขาอยาก ally กับผมแต่เขาอันนี้มาเองโอเคเราเก็บตังค์ไว้ด้วยครับ ฟาร์ม ไม่ โอ้โห เดี๋ยวนะผม เราต้องแสดงความเป็นเจ้าถิ่นหรือเปล่าพอดีว่ามีคนมาฟาร์มทับ loop เรานะครับ เฮ้ยนายมาฟาร์มทับ loop เรานะเว้ยนายมาฟาร์มทับ loop เราไม่ได้นะ โอ้นี่เขาฟันทีเดียวแปลว่าเขาเวลตันแล้วนะคนเนี้ย โอ้ โอเคขอบคุณครับ เฮ้ยเขาเป็นพระโอ้โหเขาตรัสรู้แล้วคนนี้เขาเป็นพระทุกคน ความแรงครับโอ้โหแรงมาก นี่เขาโอ้โหเขาต่อยทีเดียวไม่นะ อย่ามาฟาร์มทับรูปฉัน เฮ้ยเดี๋ยวคุณ คุณผมมาฟาร์มตรงนี้ก่อนนะ โอ้โหเรียบร้อยครับเออ เราโดนบูลลี่เป็นของจริงครับตอนนี้ไม่ โอ้โห จบเลยทุกคนเราต้องย้ายเซิร์ฟครับเราต้องย้ายเซิร์ฟเราต้องย้ายเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะผมขอย้ายเซิร์ฟแป๊บหนึ่งโอเค เรามาแล้วเรามาแล้วเรากลับมาวันนี้ว่าเมื่อกี้มีคนบอกว่าบูลลี่เรามันเป็นเรื่องปกติสำหรับ newbie นะครับที่เราต้องเจอ <laughs> อันนี้คือเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอนะครับอันนี้นะครับผมในวิดีโอนี้ก็จะอารมณ์เหมือนประมาณว่าพาทุกคนไปซื้อแบบอุปกรณ์ฟาร์มพื้นฐานนะครับก็อุปกรณ์ฟาร์มพื้นฐานนะครับมันก็จะมีผ้าคลุมใช่ไหมมีผ้าคลุมนะครับมี flintlock นะมีฮาคิอะไรพวกนี้นะครับนั่นแหละนะครับอุปกรณ์พื้นฐานอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานในการฟาร์มของ newbie สำหรับผมนะครับผ้าคลุมเนี่ยมันดีมากๆเลยนะมันจะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ damage melee damage ผลปีศาจดาบอะไรเงี้ยคือมันดีมากนะสำหรับคนที่ต้องการแบบว่าใช้แบบหลากหลายนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราได้เงินมาแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เราได้เงินมาแล้วนะเราฟาร์มมาจนได้เงินแบบน่าจะเพียงพอละเดี๋ยวเราจะเอาเงินนั้นไปแลกนะครับผมปืน flintlock นะครับ flintlock ที่เราต้องการเอามาฟาร์มนั่นเองนะฮะนี่ flintlock แล้วก็เอามายิงไล่เรียกนะครับหลายคนก็คงงงนะครับว่าไอ้ฟาร์มจนตันนี่คืออะไรพี่ผมดูพี่ไปฟาร์มยังไม่เห็นตันเลยทำไมตั้งชื่อว่าฟาร์มจนตันคือจริงๆมันเป็นซีรีส์นะครับผมซีรีส์นี้ก็คือเราจะฟาร์มตั้งแต่เวลหนึ่งนะครับจนถึงเวล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับโดยวิดีโอมันไม่ได้จบแบบในวิดีโอเดียวนะครับมันจะเป็นตอนตอนตอนไปเรื่อยๆนะครับก็แบบว่าฟาร์มเกาะนี้ไปเกาะนู้นไปเกาะนู้นไปเกาะนู้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเล่นอีเวนต์นี้หาดาบอันนี้ตีหนวดขาวทำ V เซนโต วี สอง อะไรเงี้ยคือจะอารมณ์แบบประมาณว่าผมมาเล่นทุกคนดูนะครับว่าตั้งแต่หนึ่งจนถึงสูงสุดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งวิดีโอซีรีส์เนี้ยมันจะพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่พอเริ่มมาเนี่ยเราจะมีผลปีศาจที่เป็นเป็นผล dragon เนี่ยเริ่มแรกเลยนะครับนี่แหละนี่คือมันน่าจะพิเศษนะครับน่าจะใส่ไข่ที่สุดละโอเคที่เราจะซื้อนะครับคือ flintlock นะครับผมเพราะว่า flintlock เนี่ยมันดีมากๆนะครับนี่เราสามารถเรียกยิงเรียกได้ด้วยนะครับอันนี้คือดีแล้วก็ตัวปืนเนี่ยจะมี skill ด้วยนะครับมันดีมากๆอย่างเช่นอันนี้ผมยิงนะอ่ะยิงไปปุ๊บผมใส่ฮาคิด้วยเอ้ยผมใส่ฮาคิ อ่าผมใส่มังกรโอ้มอ่าเขาบินไปไหนเลย โอเคก็ประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ reset ตัวละครแล้วไปอยู่ที่เกาะนู่นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาสาธิตให้ดูครับทุกคนผมจะสาธิตให้ดูวิธีการใช้ก็คือนี่เลยเรายิงเรายิงงี้นะครับ โป๊ะ โป๊ะนี่มา อ่ะอย่างนี้นะครับแล้วก็จริงๆมันต้องมีอีกตัวหนึ่งนะแต่อีกตัวไปไหนไม่รู้นะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ skill อย่างนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็รอเฮ้ยทำไมนะ โอเคเราต้องไล่มันลงน้ำไปนะครับไม่อันเนี้ยพอมันยืนนิ่งปุ๊บเราก็ยิงครับ ให้มันมา เราก็ยิง โต้มตรงนี้ คือมันค่อนข้างยากตรงที่ผลปีศาจที่เราใช้อยู่เนี่ยมันกระเด็นไกลมากๆนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเราต้องลากมานะครับโดยใช้ปืนลากมานะครับแล้วก็ใช้ skill ประมาณนั้นนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็วิดีโอนี้ก็เนี่ยแหละครับผมเราจะเอาอุปกรณ์พื้นฐานเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดู นะครับที่เราต้องใช้นะครับก็คือมีผ้าคลุมนะครับเพิ่มความแรงทำให้ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับเราก็จะมี flintlock นะครับเอาไว้เรียกตัวพวก monster มารวมกันแล้วก็ใช้ skill ทีเดียวอะไรประมาณนี้ ซึ่ง อย่างที่เห็นครับมันดีมากนะครับเนี่ย นี่เราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำให้ถ้าเจอกล่องก็เก็บกล่องนะเพราะว่ากล่องเนี่ยมันจะทำให้เรารวยเร็วขึ้นนะครับพอรวยเร็วขึ้นเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ บอย นี่เรามี candy เรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันจะดีกับผู้เล่นอ่าเขาเรียกอะไรผู้เล่นใหม่ตรงที่ตอนนี้มันมีอีเวนต์นะครับผมเป็นอีเวนต์ที่เราเก็บพวก candy เนี่ยแล้วเอาไปแลกนะครับก็คือถ้าเกิดเราได้เท่าไหร่นะไอ้สูงสูงขั้นสูงสุดอะเท่าไหร่นะเป็นหมวกซันต้า เออไอหมวกซันต้ามันสี่ร้อยป่ะน่าจะสี่ร้อยนะครับถ้าเกิดเราฟาร์มได้สี่ร้อยเนี่ยบอกเลยว่าผลปีศาจเราก็จะแรงขึ้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าไอไอหมวกซันต้าเนี่ยที่ที่เราจะเอาเนี่ยคือมันแรงเท่ากับผ้าคลุมของหนวดดำเลยนะ แล้วคือทุกคนก็รู้ว่าผ้าคลุมหนวดดำมันขนาดไหนนะครับ ผ้าคลุมหนวดดำนี่มัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ damage ผลปีศาจนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนโอเคผมวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับมันมาฟาร์มได้แค่กี่เวลเองอะได้แค่เจ็ดเวลนะครับแต่ว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าพาทุกคนมาซื้ออ่า flintlock นะครับผมแล้วก็ black cape แล้วก็จะเป็นฮาคินะครับผมเป็นเขาเรียกอะไรเป็นอุปกรณ์แบบเริ่มต้นนะครับเป็นสิ่งของเริ่มต้นเป็นซื้อของเริ่มต้นอะไรประมาณนี้มาแบบว่าฟาร์มช่วงแรกๆนะครับเพราะช่วงแรกๆไอ้ผ้าคลุม flintlock แล้วก็ฮาคิเนี่ยมันจำเป็นมากๆสำหรับคนที่ซื้อฮาคิมานะครับแล้วอยากให้ฮาคิเนี่ยมันเต็มตัวเร็วๆก็ใช้ combat นะครับผมสู้ไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยต่อยไปเรื่อยเดี๋ยวก็เต็มเองซึ่งในวิดีโอหน้าผมอาจจะต้องฟาร์มซื้อ Fighting Style นะครับก็คือไอตัวขาดำซันจินะครับแต่อาจจะไม่ก็ได้นะครับอาจจะต้องใช้ผลปีศาจไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าผมผมคิดว่าผลปีศาจเนี่ยแรงอยู่แต่ก็นั่นแหละครับปัญหาของเราก็คือตอนนี้ผลปีศาจคือมันกระเด็นไกลเกินไปมันทำให้ฟาร์มลำบากในวิดีโอหน้าเราจะต้องหาอะไรสักอย่างเพื่อมาฟาร์มแล้วนะครับก็ในวิดีโอนี้ก็จะมีเท่านี้แล้วกันนะในวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะผมเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ